สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับปีกซ้ายนะครับโนหนึ่งที่ใครๆหลายคนก็ใช้กันนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ เขาคนนั้นอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยครับผม สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับสำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ David Ginola เนี่ยครับ ก็ในส่วนของค่า stat นะครับ อันนี้คือเป็นเมโซนะครับ แล้วก็เทนไปที่ สามสิบ นะครับ สามารถเล่นตำแหน่งรองได้นะครับ ก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม แล้วก็ striker นี่ครับ พลังงานให้มาล้นๆครับ สี่จุดห้า ครับ skill move ห้า ดาวนี่ครับ มาดูในเรื่องของค่าพลังกันบ้างครับ ก็ speed ฮะนี่คือเรา up ไปทางสายฟ้านะครับรอมอเรเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ speed ต้นนะครับ speed ปลาย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ในเรื่องของการใช้งานไม่ต้องห่วงเลยครับ สับสับหายแน่นอนครับ ในส่วนของชิโนล่าครับ ในเรื่องของการควบคุมลูกบอลก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ จบสกอร์ได้โอเคมากๆเลยครับ จ่ายบอลดีนะครับ ก็มีความแข็งแรงที่ดีครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ คุณสมบัติครับ มีเหนือชั้น มี playmaker นี่คือเหมาะกับการเล่น manager มากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าร่างที่แล้วเป็นประมาณไหน แต่แต่ว่าถ้ามีเหนือชั้นนะครับ ก็คือความฉลาดของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็มี playmaker ก็คือช่วยในเรื่องของ manager ได้แน่นอนนะครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมชิโนล่านะครับ ว่าจะทำให้เราดัน โอ วี อาร์ ดัน rank ได้สูงมากน้อยขนาดไหนครับ ว่าเราไปชมกันเลยครับผม และตอนนี้ครับอยู่ที่อันดับที่ สองร้อยสามสิบแปด นะฮะ ก็คงจะต้องบอกว่าขอให้ชิโนล่าช่วยดันนิดนึงนะครับ จากสตอยคอฟนะครับ ก็ช่วยทีมได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูซิว่าชิโนล่าจะช่วยแบกทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับ ไปชมกันเลย โอเคครับ ก็เจอไม่หนักมากนะครับ ก็ลองมาดูว่าชิโนล่าจะ ช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับ ไปได้จากขั้วครับ มาด้วยแผน สี่สามสาม Holding ครับ ในส่วนของอีกฝั่งก็เป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นั่นเองครับ ครับเริ่มเกม ของนี้ครับเป็นฝ่ายเคลียร์
Teams who like to play good
แฟรงค์ไรกาดมาที่ฟิโก้ครับ
here. It should be.
ไรกาด ไหลมาที่เปียโรครับ ไมคอน คืนมาที่ปีโรครับเล่นบอลทูกัน จังหวะนี้จ่ายได้อยู่ครับยังไม่เสียยังจ่ายไม่เสียเล่น สั้นๆกัน ตรงนี้มาแล้วครับฟิโก้มีโอกาสเปิดครับ ไมคอนครับเป็นคนเปิดมาที่โอ้โหไม่ถึงฮะ และลูกนี้โอ้โหและเรียบร้อยไปครับผม ยายาตูเล่ครับเป็นคนที่เก็บบอลได้ครับแล้วก็เคลียร์ไปครับ ขึ้นนำไปก่อนครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ครับเป็นการสกัดบอลไม่เด็ดขาดนะครับของกองหลังอีกฝั่งหนึ่งครับผม ก็เรียบร้อยไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์
So Chelsea restart the game. Can they come up with an answer?
นะครับ ยายาตูเล่ออกบอลมาที่วิเอล่าครับวิเอล่า วิเอล่าค่อยๆ ครึ่งๆวนๆอยู่เอาครับเสร็จไมคอนครับ ไมคอนดักไว้อยู่เมื่อกี้นี้ ลูกนี้ไหลแทงทะลุช่องมาสวยครับอองรี ฝากบอลไว้กับชิโนล่าหน่อยเอาละเป็น first touch ของชิโนล่าครับและลูกนี้ crossing บอลมาได้ไหมอือ กะจะหม่งตั้งให้เพื่อนนะครับเมื่อกี้ไม่ถึงฮะ และชิโนล่าจังหวะนี้ ตอกส้นมาให้ เคียโกเลสครับชิโนล่า วิ่งมาดักแล้วโอ้โหไม่เดซายี่ครับเอ้าจังหวะนี้เคลียร์ไม่ดีครับโอ้โหแล้วลูกนี้เกือบโดน และล้ำหน้าไปก่อนโอ้โหโคพาวเมอร์
Well, he should have realised that was going to be offside.
โอ้โหลูกนี้เกือบเป็นประตูไปแล้วนะครับ บุฟฟอนปัดไปนิดนึงฮะ ถ้าไม่ปัดคือเข้าหนึ่งหนึ่งแน่นอนนะครับ บุฟฟอน โยนยาวมาครับ ใครเป็นคนจับบอลได้อ่าอีกฝั่งหนึ่งครับเอาละตูเล่มาครับ ออกมาทางที่ชิโนล่าดีกว่าชิโนล่าจับไปแล้ว ไหวไหมชิโนล่าไหมไหวไหมไหว ได้ครับฟังรายการออกบอลมาที่คาร์ลอสครับ ชิโนล่าครับไหลมา จูเล่ครับไปได้ไหมไม่ไม่ได้ครับชิโนล่า ค่อยๆต่อบอลแหมลูกนี้ได้เฉยเลยชิโนล่าเอายังได้อยู่ เอาละรายการโอ้โห จังหวะนี้ครับ มีโอกาสที่จะได้ยิงนะ แม่หมดเวลาก่อนครับบอลอุตส่าห์มาแล้วที่หัวกะโหลกนะครับ
Underway
อ่า เริ่มครึ่งหลังกันต่อครับ
About battling back.
จูเล่ครับมาที่มาเกรสและลูกนี้ไหลมาโยเกเลสโยเกเลสโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยไปครับผม ลูกนี้แทงทะลุช่องมาถึงโยเกเลสครับก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
Well, as you can see,
แทงสวยฮะจังหวะนี้นี่ครับลูกนี้แทงสวยครับและ
and skillful.
เดอร์ไซยี่ก็เพียงพล้ำไปแล้วครับผม ไม่ทันฮะเดอร์ไซยี่ ตามตีเสมอจนได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ วี อาร์ ก็ไม่หนีกันมากนะร้อยเก้า ร้อยสิบครับ เทนเม็ดส้มกันทั้งคู่ครับ
Following the goal that made things level.
มาครับลุยฟิโก้ ออกบอลมาที่ไมคอนครับ ไหลเบาๆมาที่แฟรงค์ไรการ์ด และลูกนี้จับมาหนึ่งจังหวะและตูเล่แม่มีคนเข้าซ้อนครับ มาละเหลือสองสอง สองสองเอาละโอ้โหบอล เอาละคาร์ลอสได้ไหมคาร์ลอสเขี่ยไว้ได้อยู่ครับ ถ้าเจาะตรงกลางค่อนข้างแน่นนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แนโร่ครับ ดังนั้นเนี่ยช่องไฟมันจะ ค่อนข้างถี่หน่อยนะครับ ต้องออกต้องออกมาเล่น ริมเส้นแหละนะครับ แผนของเรา ไปแล้วและเปียโลลูกนี้จะยิงเองและเรียบร้อยครับผมโอ้โห หาช่องยิงเองจนได้ครับอังเดปีโล เพื่อนมายิงยิงเองก็ได้ฮะโอ้โหลูกนี้
Well, we won't get tired of seeing this, will we?
นี่
Because that struck
โอ้โหและลูกนี้โอ้โหช่องมันค่อนข้าง
everybody here, not least the keeper.
ตีบแคบมากๆเลยครับแต่จังหวะนี้ก็สามารถยิงเข้าเป็นประตูได้ครับ ขึ้นนำไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับ เกมนี้อาจจะไม่แพ้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ออกได้สองอย่างแล้วล่ะครับ ไม่เสมอก็ชนะมีสองอย่างแค่นี้ครับไม่น่าจะแพ้ กับเวลาที่เหลือนิดนิดหน่อยๆนะครับ
Time is against Chelsea, but they can still battle back.
ไปแล้ว จะได้ไหมลูกนี้ปิดช่องดีๆปิดช่องดีๆปิดดีๆครับปิดวีล่าปิดทุกคน ชิโนล่าเอาทำยังไงล่ะชิโนล่ามันจะหมดเวลาแล้ว
And on to Marquez.
เอาละมาเควส ลูกนี้เอาแล้ว โอ้โหได้ เอาละอาจารย์ว่าอย่างไรโอ้อาจารย์ไม่ว่าอย่างไรครับ ตะคุบได้เฉยเลยครับบุฟฟอน โอเคอ่ะก็จบไปครับ เกือบเสมอเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เกือบมีโอกาสที่จะตีเสมอได้เหมือนกันครับ บุฟฟอนก็ตะคุบบอลห้าสิบห้าสิบเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดของชิโนล่าหน่อยครับ เกมแรกอาจจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันหน่อย ชิโนล่านะครับ หกจุดเก้า นะครับ ก็ อาจจะน้อยที่สุดของเกมรุกนะครับ นะแต่ว่าการจ่ายบอลก็ถือว่าได้อยู่นะ จ่าย ห้า ครับ Success สี่ นะครับผม คนที่เป็น Man of the Match ก็จะเป็นยายาตูเล่นะครับ ยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง นะครับผม อยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับอ่าว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ สอง กันบ้างครับ โอเคครับ เมื่อกี้นี้ครับ ลืมกดอัดไปนะครับผมอาอาจจะแบบจังหวะผิดนิดนึงนะฮะ ช่วงนั้น เข้าใจผิดนะฮะ เป็นจากจะอัดคลิปต่อนะครับ เป็นว่าหยุดคลิปไปนะครับ เกมที่สองนะครับ เราเจอ top ร้อยนะครับผม เราเจอ top ร้อยนะครับ นี่ครับ คือ top ร้อยนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดแมตช์นะครับ ก็คงจะต้องบอกว่ามีความสูสีขับเคี่ยวกันมาก ๆ เลยนะครับ กับ top ร้อยคนนี้นะครับผมก็ในส่วนของชิโนล่านะครับ คืออ่าเล่นไม่ออกจริงๆนะครับ คือในเรื่องของการจ่ายบอลหรือว่าการสัมผัสบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับ มีการสัมผัสบอลนะครับ ก็คือจ่ายบอลหนึ่งนะครับ ก็สำเร็จหนึ่งนะครับ ที่เหลือคือบอลไม่ถึงชิโนล่าเลยนะครับ ต้องบอกงี้บอลไปทางฝั่งขวามากกว่าที่จะเป็นฟิโก้มากกว่านะครับนะในส่วนของอ่า Man of the Match นะครับ ก็จะเป็นเธียร์รี่ อองรีนะครับ แปดจุดศูนย์ นั่นเองครับนะซึ่งก็ทำให้เราก็ ก็ อาจจะเป็น สิบเอ็ด คนแหละนะครับ มันก็มีส่วนร่วมกันทุกคนแหละ แค่ส่วนร่วมมากส่วนร่วมน้อยนะแต่สุดท้ายนะครับก็คือชนะ สอง เกมต่อเนื่องนะครับผมนะแต่ชิโนล่าเรตติ้งนะครับของการเล่นอยู่ที่แค่ หกจุดหก ทั้ง สอง เกมนั่นเองครับนะในส่วนของ manager ของชิโนล่าเนี่ยคืออาจจะยังบอกไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเล่นไปแค่ สอง เกมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Head to Head ดีแน่นอนครับ เชื่อว่าใครหลายคนที่เล่นชิโนล่าก็ร่าง ร้อยห้า ก็คืออะไรที่เป็นอันดับหนึ่งแน่ๆนะครับของ Head to Head ครับ แต่ในส่วนของ Manager อาจจะยังต้องพิสูจน์กันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ในส่วนของ Head to Head เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ